ยุคนี้แค่7 ขวบก็มีบัตรประชาชนกันแล้วเนอะ
เด็กชายเมคาเย็นไพศาล นามสกุลก็เย็นไพศาลแต่ทำไมหน้านายเหงื่อแตกยังกับตากแดดมาแบบนี้ล่ะ
ก็ตอนถ่ายรูปเมฆเขาปวดท้องอยู่นะสิ
ปู เราทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs> ขอโทษขอโทษก็เมฆเล่าเองนี่ <laughs>
คุณปู่คะทำไมคนเราถึงต้องมีนามสกุลกันเหรอคะ
ที่จริงคนไทยเมื่อก่อนก็ไม่มีนามสกุลหรอกนะ แล้วเวลาจะรู้จักกันทีก็ต้องบอกว่าเป็นลูกใครหลานใครบ้านอยู่ที่ไหน
โห แบบนี้กว่าจะรู้จักกันทีไม่เหนื่อยแย่หรอครับ
ใช่แล้วล่ะ จนในหลวงรัชกาลที่ 6ทรงกำหนดให้มีระบบนามสกุลแบบต่างประเทศรุ่นปู่รุ่นย่าพวกเราก็เลยต้องไปตั้งนามสกุลกันยกใหญ่เลยล่ะ
ผมขอดูบัตรประชาชนปู่บ้างได้ไหมครับ
ได้สิ ว่าแต่อยู่ไหนนะเนี่ย เดี๋ยวไปหาก่อนโอ้ยปวดหลังอีกแล้ว
<laughs> ฮะฮะฮะ แก่นแก้ว
<laughs>
ที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบุรี สมัยรัชกาลที่ 6 พุทธศักราช 2456
โอ้ย นี่ดูนั่นสิ โห ต่อแถวอะไรกันเนี่ยแถวยาวอย่างกับมาซื้อชานมไข่มุกแน่
ต่อแถวกันอยู่หรือเปล่าลูก
อุ๊ย เปล่าค่ะคุณลุงเชิญก่อนเลยค่ะ อุ๊ยแก่นแก้ว แก่นแก้วยา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วนี่เขาต่อแถวทำอะไรกันเหรอคะ
มาตั้งนามสกุลน่ะตั้งแต่ในหลวงให้ประชาชนทุกคนต้องมีนามสกุลผู้คนก็ตื่นเต้นน่าดูเลย
ทำไมในหลวงถึงต้องการให้มีนามสกุลเหรอคะ
ในหลวงท่านทรงมีสายพระเนตรยาวไกลไม่อย่างนั้นประชาชนก็จะมีชื่อซ้ำกันไปหมด พอมีนามสกุลก็รู้ว่าใครเป็นใครจะติดต่อค้าขายหรือทำอะไรมันก็ผิดพลาดน้อยลงนะ
อ๋อแล้วคุณลุงจะตั้งนามสกุลว่าอะไรเหรอครับ
ว่าจะตั้งว่าเย็นไพศาลนะ
อ๋อ ดีครับฟังดูเพราะดี
เดี๋ยวเย็นไพศาลนามสกุลนายนี่
เอ้ย เออจริงด้วย
แล้วอีกอย่างการมีนามสกุลก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเรามีญาติพี่น้องมีวงตระกูลและทำให้เกิดความรักและความผูกพันกันในครอบครัวทรัพย์สินที่เก็บหอมรอมริบมาก็จะเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย ใช่ไหมเจ้าศิลป์
ศิล
<laughs>
นามสกุลเย็นไพศาลแล้วคนนี้เขาเป็นอะไรกับนายหรือเปล่า
เป็น ปู่ทวดฉันเอง
โห ถ้านี่ปู่ทวดนี่ก็ปู่ของปู่ทวดอีกทีสิ
โหยถึงว่าหน้าอย่างกับปู่สอนนี่หน้าแบบนี้มากี่รุ่นแล้วเนี่ย ขอโทษนะครับปู่ทวดเอ้ยน้องครับ
เอ้ย
พี่ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมครับ
เมฆ จะบ้าเหรอไม่ได้ ไปเร็วเมฆ
โถเอ้ยไปก่อนนะครับปู่ทวด โอ้ย
นี่ไงเจอแล้วบัตรของปู่ แล้วในหลวงรัชกาลที่6ท่านก็พระราชทานนามสกุลให้ผู้คนต่างๆเยอะเลยนะ นี่เพราะในหลวงเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นทุกวันนี้เราถึงมีทะเบียนราษฎรที่เป็นระบบไงล่ะ
ปู่ครับ ผู้ชายบ้านเรานี่หน้าเหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยเหรอครับ
ฮะว่าไงนะ
อ๋อเปล่าครับเปล่า
<laughs>
โดดมาเนี่ย อาบน้ำมั่งหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้ได้รู้ว่าคนไทยมีนามสกุลใช้ก็เพราะในหลวงรัชกาลที่6สังคมเลยเป็นระเบียบเพราะรู้ว่าใครเป็นใคร ความผูกพันในครอบครัววงตระกูลก็ชัดเจนขึ้น